บ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
กำลังตำข้าวเบือสิแกงหน่อไม้
สบายดียามเที่ยงๆพี่น้อง
จะให้กิน
ถ้าแม่เข้าครัวคือเก่ามื้อนี้
เอาหน่อไม้ จะอ่อนไปแล้วช่างล้างอยู่ ของเฮิงเราบ่ได้ไปก่อ ขึ้นเหี่ยเบิดก่อ
ถ้าแม่สิแกงหน่อไม้พี่น้อง ตำข้าวเบือก่อนเพิ่นว่า
ก็เทิงฮอดบ่ได้ไปเอา ก็สิไปหา
บ่ว่าแล้วก็เทิงแห่งหลายแล้วก็ในสวนนะ
แล้ว
ย่านางเพิ่นบ่ได้เย่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตำบดใส่กันโลด มันจังน้ำมันจังเข้มข้นเพิ่นว่า กินหน่อไม้มื้อนี้แซ่บๆนำกันพี่น้อง ตอนเที่ยง
เอา
บ่ทันได้เย็นน้ำบ่แม่
ยังก่อน จักหน่อยก่อน แต่มันขม
ยังขมเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นสิเย็นน้ำอยู่พี่น้อง เย็นน้ำออกซะก่อนเนาะ
แกงแล้วก็เย็นน้ำ
เท่าหลายมื้อเลยพี่น้องบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่ แซ่บแน่นอนมื้อนี้
ก่อนฝนตก
ลวกปลาแดกใส่ก่อนพี่น้องเพิ่นว่า เธอปวดออก อ้าว ลวกปลาแดกใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ก้อยข้าวเบือ
ก้อยข้าวเบือก่อนเพิ่นว่า เอามานำ
ตอนก็ออกมา
เอาใส่รถยังไงสิได้ใส่แล้วกันคือเก่าหั่นแหละ พี่น้องคือสิว่า เออ มักกินแกงหน่อไม้เนาะ ก็สิว่า อาหารหลักพี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ อาหารหลักของคนลาวเด้ แกงหน่อไม้นี่
บางเทื่อก็แกงกินเล่น ซุมกินซุม
เทื่อแกงซุม
เอาหมากบวบใส่ก่อน
ผักขะแยงพี่น้อง งามๆเลยผักขะแยงก็ได้ อันนี้หมากบวบ บวบอ่อน อ้าว ทำไมเอายันบวบบ่เปื่อยเพิ่นวะ เอาบวบลงก่อน
มา
ผักขะแยงนี่ใส่แล้วบ่
นัวมา
แป้งนัวก่อนเพิ่นว่า แป้งนัว บ่ใส่นี่ โอ้ย บ่กินดีกว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ คันบ่ให้ใส่แป้งนัวบ่กินดีกว่า
แกงหน่อไม้น่ะบ่แซ่บแท้ๆ คันบ่มีแป้งนัว
เอาไว้แป้งนัวนี่ โอ้ย บ่เป็นท่าแท้ๆ
บ่แกงโลด
บ่แกงกะอย่า คันบ่ใส่แป้งนัวนี่
แกงปูแกงปลานะ
เออ
ลง
ผักขะแยงลงพี่น้อง เนี่ย ทำไมว่าให้ผักขะแยงที่เปื่อยๆเนี่ยเพิ่นว่า
น้ำหน่อยพุ้นไปจ้ะเนาะ เวทเอ้ย
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ปาดเถอะ แกงหน่อไม้ใส่บวบพี่น้องเอ๋ย ไผว่าบ่แซ่บ
พี่น้อง
ฮะ
แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
หยังก็ ปลา ผักของเฮามีผักกระถินอ่อนพี่น้อง กระถินอ่อนกับผักบุ้ง แซ่บๆนำกันพอ ดู เน้นๆเลยพี่น้องนี่
มีผักคาดก็มี
โอ้ ผักคาดก็กินกับได้บ่ปะ
ได้
โอ้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เขือ
มุดจอมากินนำกันพี่น้อง สู่ผู้สู่คน แซ่บๆนำกัน
บ่ได้เข้าวางพ้นลินๆนี่
มาเด้อเอ้ยเด้อ กินแกงหน่อไม้นำหนูน้อยเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
ตอนเที่ยง ดอกผักคาด
พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้
นำกันเด้อ แกงหน่อไม้สู่ลูกสู่
โอเคค่ะ
เอาโลด
แกงก็บ่เบิด
ทกเอาโลดแม่ร้อยมึงเอา
อ่ะ ตูดไปบัดนี้ เอา ยกลูก
ไปดีนี่ฮะ
หนูน้อยยังมากแกงหน่อไม้
เออ ยับเข้ามา
สบายดี
พี่น้อง
น้องตะวันพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้นำกันแซ่บ
ซุ่มกันอีกแล้ว เบาเกาหลีเพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อย่า จกโลด
เพิ่นกินแล้วเพิ่นว่าเบาเกาหลีว่า เพิ่นกินแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิชวนเพิ่นไปใส่เบ็ดอยู่ ข่อยสิมักใส่เสื้อเหยื่อลอยดอก ข่อยสิไปจับเขียดใส่
ใส่เนาะ ปลาค่อ
พอดีได้ยามเกี่ยวข้าวจักหน่อยนี่ ไผผู้อันฉลาดใช่นั่นได้ปลาค่อ
บวกกระดำเลย บักแรงได้สิเป็นแจ๊ะแจ๊ะครับ
จะลงมาไป
เออ บักแรง เฮ้ย กินโลดข้าวเองเลย
มันลงถ้วยแล้วมัน
เบิ่งเอาไปทางไหนก่อน ยกโลดบ้านนี่
เออ ไม่ว่า
เว้าได้ใส่ปลาค่อต้องใส่ยามเว็น
นั่นแล้ว
ใส่เลาะยามโลดเนาะ
ใส่แล้วเลาะยาม ใส่แล้วเลาะยาม คันใส่เฮิงแล้วมันอยากหลุด
เขาลงเรื่องตะกี้
ยามฝนตกน้อย ฝนตกน้อยฮะเลาะใส่ปลาค่อได้
ใส่น้ำยามน้ำ
ใส่น้ำยามน้ำ กินก่อนไป กินก่อน แกงหน่อไม้ใส่บวบอ่อน ได้มาใส่ก็บวบไม่เลย
ไม่ได้มาจากบ้าน
น้องปลาดำเลยละ
แม่ดอนเพิ่นออกนา เพิ่นออกจกถ่าน
ลูกชายไอ้เขยปลอมพี่น้องเอ้ย เพิ่นเข้ามานอนบ้าน เขาพอเกี่ยวแล้วบ่ตะวัน
เอาได้ว่า
หันก็พอเหมาบ่ ว่าสิออกไปเล่นอยู่ได้จักมื้อนี่
บ่ทันว่างเนาะ
ยังบ่มีเวลาว่างเลย หาเวลาว่างยาก
ออกไปหากิน
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแล้วก็สิออกว่ะ
ป่า
ชวนหมอเกาหลีออกอยู่ ไปหาหลิ้น ค่ำเขามา พอเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย 3-4 โมง
ตอนฝนตกนี่แหละ
มีหลีเฮ้ย
เฮ็ดต้อนอยู่บ่มัน
จะเก่าคือว่า
แต่มันบ่ได้
บ่ถืกเนาะ
เอาทางซ้ายได้
เออ
มันบ่ลงมาจากตอนก็อยู่
มันบ่ผ่านของเขาเจ้า <laughs> มันบ่ผ่านของเขาเจ้า ไปจ่อแม่บัดนี้ ลักจ่อก้นของเขาเจ้าโลด <laughs> ยามฝนตกนะ ปลามันอยากสิลุมมองเฮา
หามบ่ให้เขาเห็นนะ
<laughs> เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหยอกกัน
ไอ้บ่
โอ้ มันบ่ผ่านของเขาเจ้าเนาะ ตัวได้ผ่านก็จังเฮาจังได้
นั่นน่ะ
ทีแรกเขายังได้เป็นปิ๊กเขาไม่
ได้อยู่แล้วแต่เก่า
มันบ่ได้ออกแกงบ่หามึงหนึ่ง
ดีแต่ทางสองทางก็ดีได้
ช่วงนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ย
จะเป็นอะไรเนาะ
สงสัยอันเพิ่นแดดโจให้ซุมอันผู้ใดเข้าสุกเนาะ ผู้ใดเข้าสุกก่อนเพิ่นก็เกี่ยวได้แถวศรีวิไลวานเฮากายไป แถวศรีวิไลนะของไผ่แถวนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวนะ เออ
เพิ่นเฮ็ดใส่ผลอยู่เฮานี่ เฮาก็แหละ
เพิ่นก็โจให้
ชมดำก่อน
ผู้ใดเข้าสุกเนาะ เกี่ยวช่วงนี้ เกี่ยว 2-3 มื้อ 4-5 มื้อนี่แหละ
แล้ว
เกี่ยวมื้อนี้หื้อมื้ออื่น ถือว่าได้นะ คะแนนอย่าเฮ็ดผ่อนใหญ่ คะแนนอย่าเฮ็ดผ่อนหนา คันมัดประดับนะเกี่ยวเช้า มัดยามมื้อแลงก็ได้เรื่องดอก มันแห้ง
เฮ้ย เออ อีร้อยขึ้นมาอะไรกว่า
จ้าบ้านเถอะ
ของเขาลุงก็ออกแล้วบ่
ใกล้อยากพอเกี่ยวแล้วนะ
มาหมดบ่
บ่เห็นแกงใหม่บ่ลุงอะ
ก็ออกนอนได้สองคนนะ
นี่ในทง ทงพระข้างหลัง
นั่นแหละทำโถง
ทงไปนี่ เออ โอ้ย ข้อยละบ่เห็น นะ
ต่อใหม่ ตัวเก่านะ
ตัวเก่านะ
หลังเก่าหักต่อเข้าข้างทางใดตะวันต่อนะ ตั้งแต่เป็นขึ้นพุ้น ข้างก็กุงนะ บักบ่ต้นกุงนะ คือว่าติดกับต้นกุง
บัดนี้เฮ็ดเฮือนครัวว่างั้น
ต่อใหม่
ต้นกุงบ่ได้เฮ็ดออกทางต้นกุง
เออ บ่ได้ต่อทางต้นกุงบ่
เฮ็ดไปหั่นแหละ
เพราะว่า
โอ้ย เลยหลังใหม่ไปแห่งก็ใส่เครื่องหลายอีก จักมื้อพี่น้องเนาะ จักออกไปเล่นนำเพิ่น เคยปลอมคิดฮอดเพิ่นอยู่
ออกไปแน่ เอามาแน่
ให้เพิ่นไปหาเอามะขาม <laughs> ออกไปต้องหารายได้เด้พี่น้องเอ้ย
ไปชวนหมออยู่
ชวนหมอโน่ไปอยู่
ไปนำเอาดากะสุดช่วยเพิ่นว่า ไปเอาหมากอัน
ข้อ
หมากพางนี่
ไปหมากพางนะ เออ ว่าสิชวนหมอไปก็หันๆ นี่ๆ เลยบ่ได้ไปซ้ำ
เอาเว้าแล้วลำไร
เฮ็ดบ่ลอย
ติด อมรก็ติดอยู่
ปีนี้หมากสีดาบ่เป็นหยัง
บ่ เป็นก็บ่หลาย
บ่ละ บ่ดกเนาะ
ตะกี้นั่นเก่งมัน
พอได้กินอยู่บ่ว่าหั่น
มันโล่นถิ่ม
ต้นนั้นแงมหัวเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มี
หมากใหญ่ๆ บ่
เออ หมากใหญ่
หมู่ละถาม คือบ่เอาหมากสีดามากิน โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งพวกหาอยู่หากินเขาเอา
เขาก็กิน
ถ้าบ่ดกอีหลีเนาะป้า บ่ยังเด้ คันดกอีหลีลอจังยัง ผู้นั้นไปหาเห็ด
หมากจ้อง
หมากเหลื่อมๆ ต้อย
เขาขึ้นบ่ได้ เขาโพสิเมืองแล้วไปขึ้น
เออ แม่ลอยเพิ่นบ่มักกินเพิ่นว่า
เออ กูก็บ่มักแม่
บ่
ข้อยก็ยังบ่มัก
ตำหมากต้อง
บ่เคยกินอีกนะ
แนวบ่เคยกินบ่อยาก
แซ่บบ่ลูก
แล้ว
นัวน้ำมัน นัวน้ำมัน เฮ็ดดีกว่านี่ ผักขาด แกงใส่ปลาแซ่บเลย
ชื่อบ่แม่นผักกะแยงพุ่ม คือบ่แม่นอันยานางพุ่ม
เออ
นางเครือบ่
มันบ่อยากแซ่บเนาะ ยานางแข็ง
ยาวแล้วก็เอาเข้าไปเนาะ
น้ำ
หมู่เพื่อนเพิ่นว่า
เอ้า เราเสียแล้วใช่บ่
กินกระชอมดอก ตะกี้ว่าสิพากันลงมาแล้ว เพราะว่าชมเนาะ คันบ่แล้วเนาะ เขาก็บ่ให้มาแหละ
บ่ให้มาเด้อ มาหาพี่หาน้อง
เขาอัน แล้วก็เอาลานซับ
เฮาก็สิกินให้ซะก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ โอ้ย พุ่นพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บขนาด เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้องสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี